สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขลตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตลุวนะคะหะเน เคหะวัตุมิเข เต ภุมมาจะยันตุเทวาชะละทะลวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิละวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา